วันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำประกันส่วนตัวนะคะว่าดีอย่างไรนะคะและหลายคนนะคะปัจจุบันก็มีเป็นพนักงานประจำหรือว่ามีงานประจำอยู่แล้ว ก็จะมีสวัสดิการนะคะตรงนี้ อยู่กับองค์กรอยู่แล้วถูกไหมคะแต่หากว่าวันใดวันหนึ่งค่ะเราออกมานะคะเราก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเองนะคะหรือออกมาด้วยการเกษียณก็ตามนะคะว่าสวัสดิการพวกค่ารักษาตรงนี้ค่ะมันจะไม่ได้ตามเราออกมาด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะหากว่าวันนี้ค่ะหากว่าคนที่ทำงานประจำอยู่อะค่ะในส่วนใหญ่แล้วก็จะอายุน้อยๆอยู่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับการที่เราจะเจ็บป่วยเพราะว่าวัยนี้อาจจะยังไม่ได้มีการป่วยหนักมากเท่าไหร่นักอาจจะค่ารักษายังไม่ได้แพงถึงแพงยังไงเราก็สามารถที่จะเบิกกับองค์กรหรือว่าบริษัทของเราได้ใช่ไหมคะแต่หากว่าเราอะค่ะออกมาแล้วอะค่ะเช่นออกมาด้วยการเกษียณหรือว่าออกมาที่ว่ามีประสบการณ์ทำงานบ้างแล้วหลายปีแล้วอะค่ะออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองแน่นอนเลยว่าอายุตอนนั้นเราก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก50-60ได้นะคะซึ่งหากว่าณวันนั้นเราจะกลับมาทำเป็นประกันส่วนตัวให้กับตัวเองอะค่ะ โดยที่วัยอายุนะคะเราจะแพงมากเหมือนกันนะคะแล้วก็หากว่าโชคร้ายเนี่ยอาจจะมีตำหนิมาก่อนก็คือว่าเราอาจจะมีโรคประจำตัวมาแล้วนะคะซึ่งหากว่าวันนั้นเรามีเงินมากพอที่จะซื้อประกัน สักเล่มหนึ่งที่อาจจะหลายหมื่นแล้วก็ตามนะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าวันที่เราพร้อมอะค่ะแล้วเราสุขภาพไม่ดีนะคะบริษัทก็ไม่ได้พร้อมไปกับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหากว่า เรานะคะวางแผนเริ่มต้นนะคะตั้งแต่เราอายุยังน้อยๆที่เราแข็งแรงดีนะคะไม่มีปัญหาสุขภาพหรือโรคส่วนตัวนะคะก็จะทำให้เราได้รับในส่วนของเบี้ยประกันที่ถูกนะคะแล้วก็ ในระยะยาวก็คือช่วงอายุ 50-60 เนี่ยมันก็จะเริ่มมีการเจ็บป่วยแล้วและบางท่านอาจจะโชคร้ายอาจจะเจอโรคร้ายแรงนะคะเราก็สามารถรับมือนะคะหรือว่าป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ไปได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะมันจะไม่หนักจนเกินไปนั่นเองนะคะก็คลิปต่อไปนะคะแนนก็จะมาแนะนำในส่วนของประกันซื้ออย่างไรนะคะให้พอใช้ไม่ใช่แค่พอมีเพื่อที่เราจะได้โอนย้ายความเสี่ยงเรื่องของการเงินของเราอะค่ะให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่ส่งผลกระทบกับเงินกระเป๋าด้านซ้ายของเรานะคะนั่นเอง